พ่อไม่เอาแม่หรอคะวันวาเลนไทน์แล้ว
แต่ก่อนหน้านี้กับบ่ว่า
เมื่อวานนี่ก่อน
บ่แต่แต่ก่อนหน้านี้กับบ่บอกสิมาบอกเขาเอาวันวาเลนไทน์หน่อยไหมมันจะเอาได้จังไหนเอา มันมันครบยังไงดิคน
ได้
ใหญ่ย่างไปจิ้มเอาเลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ
อ่าก็เดินไปจิ้มเอาแล้ว
แต่ก่อนทำไมหวงพ่อจ๋าไม่อยากให้พ่อจ๋ามีแม่
ไม่ห่วงแล้วเพราะว่า
เอ้าว่าหวังอะไรเขาจะของเจ้าของก็เริ่ม
เริ่มมากแล้ว
อืมได้ยินข่าวนะเมื่อเช้าเนี่ย
ไปเฝ้าไปเฝ้าสาวยิ้มตัด
อืม งั้นให้พ่อจ๋ากับพี่มิ้นไหม
อืม
ว้า
ดีค่ะ
พ่อว่าให้พี่มิ้นหอมพ่อไว้ พ่อก็เป็นความพี่แพรวสิวะ
เอ้ย เมื่อเช้า ลุงใหญ่เห็นนะ ลุงใหญ่เห็นนะ
เราเล่นสปริงบอร์ดด้วยกันได้บายสีด้วยกัน
เบ้
อุ้ย
ได้จุ๊บแก้มกัน
ผู้ใดจุ๊บไผ่
พี่เมนจุ๊บหนู
ขืน
มันเขินโอ้ย
ก็คุ้มไง
พ่อพ่อจ๋าไปใกล้พี่มิ้นหน่อยก็วิ่ง ไล่พ่อจ๋าเมื่อเช้าเห็นอยู่เห็นในคลิปยานุ เป็นบอก วันวันนี้วันวาเลนไทน์น่ะได้อะไรให้พี่มิ้น
ก็ เอาหัวใจให้พี่เมนไง
ว้า
ดอกกุหลาบให้เขาหรือยัง
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกดอกกุหลาบมีแต่หัวใจ
เรียกว่า
กูเมื่อยเด้กูเมื่อยน้ำหลานกูเด้แต่ละมือนี่
ได้กินมาหน้าขอบคุณ
กินปะเนาะข้าวปุ้นนี่ พี่มินว่าไงบ้างตอนเช้า
น่ารักที่สุดเลย
นั่งระบายสีใช่ไหม ถ้าจะสีฟ้า
เอาเดี๋ยวแม่จะเอาถ้วยให้
สีอื่นก็มีตั้งเยอะแยะใช่ไหมไม่ทาทาแต่สีฟ้า